มาต่อที่ซีรีส์สุดร้อนแรงอย่างฟางเล่นไฟนะคะ ที่ความสนุกก็เพิ่มขึ้นทุกทีเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นกระแสไปทั้งโซเชียลเลยค่ะ
ตราบใดที่ในใจยังมีแต่กิเลสและความริษยา มันก็เหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทเปรี้ยวและอ้อน ที่กำลังจะกลายเป็นเพื่อนร้าย เพราะความที่หลงไปกับสิ่งเร้า รวมถึงสภาพแวดล้อมในชีวิต ที่เป็นเสมือนตัวการ บีบบังคับให้ต้องทำในสิ่งที่ผิด ดังนั้นแฟนๆ MONO29 สามารถติดตามชมกันสดๆ ผ่านทางหน้าจอทีวี ทุกวันจันทร์อังคารเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
กลับมาแล้วกับกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้น MONO29 กับซีรีส์ฟางเล่นไฟ ที่ชวนทุกคนมาร่วมสนุกชิงทอง และของรางวัลสุดแซ่บทุกสัปดาห์ พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่หนึ่งสองห้าจำนวนหนึ่งคัน รวมราคากว่า สองแสนห้าหมื่น บาท ง่ายๆ เพียงติดตามชมซีรีส์ฟางเล่นไฟ ทางช่อง MONO29 และทำตามกติกาที่กำหนดให้ถูกต้อง แค่นี้ก็ได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีกันแล้วค่ะ